กินหลายโพด
กินหลายโพด
จ้อยเถอะ
สองโลห้าสิบ โลร้อยครับ มะขามหวานเพชรบูรณ์ครับโลแปดสิบบาทครับ เอาด้านในนะครับด้านในครับมีส้มมีมะขามหวานนะครับด้านในครับ เดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อนนะครับ สื่อบ่ทันก็ยกมือดามกวักมือกันเลยครับจอดถ่าจอดรอครับด้านในครับ เอาส่งมามะขามหวานมาครับเนี่ย ส้มสองโลห้าสิบ มะขามเพชรบูรณ์ครับโลแปดสิบบาทครับแต่ก่อนกินก่อนนะครับ สื่อบ่ทันก็ยกมือดามกวักมือกันนะครับจอดถ่าจอดรอครับด้านในครับด้านในครับ เอาส่งมามะขามนะครับด้านในครับ เพชรบูรณ์ครับโลแปดสิบบาทครับ สื่อบ่ทันก็ยกมือดามกวักมือกันเลยครับจอดถ่าจอดรอครับด้านใน
โอ้ยกินหลายโพดเลย